เด้อเด้อขัวนั่นเลย
มาครับพี่น้องมื้อนี้ปิ้ง ปลา ดุกนาครับ
งาม
ปิ้งปลาดุกนาครับ แซ่บๆครับผมบรรยากาศคือเก่าครับผมมันจะออกไปหาหมู่หาพวกครับ บรรยากาศส่งแรงครับ โอ้ทางนี้
ถ้าปิ่งแต่มันหลดมันจังแซ่บ
คุณนกนกอะไรคุณคุณนก
ฝนตกฝนที่ตก บรรยากาศครึมๆ
อู้ดอกงามแฮง
ไม่มีหงอยู่แล้ว แต่บ่มีหงอยู่แล้วนก เครื่องบินก็หนีแล้วเสียงเครื่องบิน โอ้ครับนกอยู่ ปลายไผ่
เดี๋ยวไปงานกาชาดล่ะ
ภาษาที่ไหน
เมื่อใดก็แอ
วันที่17
ไปจังมือไปมื้อเดียวก็ได้
ซื้อใบหนึ่งซื้อใบหนึ่งไว้ได้ไอ้
นี่ครับ
อยากไปเบิ่งนั่นโอ้แต่ว่าบ่ต้องไปเบิ่งดอกมันเป็นตะขากันเลย ไปย่างกันซื้อ
บรรยากาศหน้าร้านครับ
หนูก็เหมือนกันขนาด
คนหลายไหมล่ะ
ไม่ต้องไปไหนไม่นู่นรอไปงานสายใหญ่
เออ เขียนมาลงเป็นงานสามใจ สิ้นปี ก็ต้องไปดอกงานกาชาด
อ่ะสุกแล้วพี่น้อง เราหมดของไปแล้ว
ต้องดู78 79 26 7
นี่ครับสุกแล้วครับ
อยู่อะไรหรือเปล่า
กับเมนู ลวกผัก จำแจ่วครับ ปิ้งปลาดุกลวกผักจำแจ่ว เบิ่งออกมา ใครอยู่สันประมาณใหญ่อยู่ นี่มีมะเขือ ถั่วพู ดอกแค ถั่วเฮ กวางตุ้ง
โอ้มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อบาดนี้
อ๋อ เอาไป
อิหยัง โอ้โอ้โอ้
อิหยัง
มะม่วงไม่ใช่ละตกไม่ใช่ละ
ไม่จริงเอาเข้าครัวแล้วเขาเอารสดีมาโรยเลยก็ได้เด้นี่ เอาครัวแล้วเอารสดี มันมาโรย
ฮัลโหล จ้า
อร่อยมาก
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะจ้า เอาเรากับทูมาเอาเขาว่าอยู่เอาผู้ใดคือหวัดดีครับคือเสียงคืออันผู้มา
เป็นโยปลานี่
เห็น
ปลาดุก ปลาแดกได้มาใหม่เนาะ
แซ่บแซ่บปลาแดกจะเฝ้าสีก็สิปิ้งปิ้งมันไม่เปื่อย
เขาเป็นไปปิ้งปลาแดกกันใช่ไหม สวยเหมือนกันพี่น้อง โอ้ผมมีแต่ประกอบว่ะ
ต้องไปเก็บเอาไปสดๆเนาะคะทุกเนาะ
เราเก็บไว้ป่านู่น
แล้วคือว่าพากันอยาก
มันดี
เดินไม่แกล้งเหรอพ่อ
มาเด้อเด็ก
มีข้าวแก้วเด็กใช่ไหม
ๆมีใครพากันอย่างไรสอง
ออกมาก็ออกมา น่าใส่ ไม่มีข้าวบอกมา
ยัง โอ้ฮันเดเทส
ใช่ใช่แล้วกู
ต้องปิ้งโต๊ะอีกบนเนี่ยนี่ไหนเขาอ่ะ
ว่า
เปรี้ยวมันที่แข็งเนาะ
นะ
อยากเสีย
ว่ามันบอกว่าอี50 50เพิ่นที่ว่าเหี่ยวค่ายังให้เพิ่น50บอกหรืออย่างเงี้ย
ไหน
เห็นไหม
โอ้พันมาเอาร้อยหนึ่ง400โอ้นั่นเป็นบ่หายไปละโอ้400หายห้าร้อยหนึ่งหายค่านั่น
ทาง
ค่าลงพัก โอ้จ้ะโอเคโอเค
ค่าเรา
หิวค่อยมา ค่านั่นแหละ ค่าอะไรค่านั่นแหละ หนึ่งเขาหลายก็ไม่กิน มันก็แซ่บเนาะ
เด็กเจีย
ที่แก้วไม่มีหลายหรอก
ถึงรู้เราหาแล้วว่าเราเพจเรื่องกินจำหง
แล้วกินไหนแซ่บอยู่
เขาแกะใกล้ไปดีกว่า
ก็ไปไหนวะ ฮะ
ครับ
ก็ไม่บอกหันกู ไม่เห็นเลยเหรอ
นี่ยัง
เรียบ
เราบ้านเราได้หรอ
มันจะใจหรือแกงแมงละงำไปออมช้าซื้อผักอีตูอยู่
เออมาแล้ว
นึกว่าหมู่บ้านอยู่บ่
อยู่ว่าแม่นอยู่บ่ ว่าสีแกงแบบว่าใส่ปลาแดกมานะ
ใส่ด้วยกัน
เราบ่กินปลาแดกเนาะ
เขาไปเขาเก่งไง
ลองหัวกัดแล้ว
บอก
แซ่บน่วงหัวมวน
นั่นแหละเขาทำอยู่
เมื่อเราจะถึงนอนอะไรเด้อ อันนี้ประตูเขามีอย่างแง่งไฟเขาไปหาไง
ไหนขอไปก่อน
ก็คืออันนี้มันดำที่ของเวลาเขาลวกมันบ่
แล้วเวลากินมันจะเป็นแบบเปรี้ยวมันกัดเนอะ คันๆไหม
อ๋อ
กัดปากเขา
แม่นกัดปากเขา
ไปกินง่ายแม่งนะครับเลย
เดี๋ยวเห็นมันเดี๋ยวมันแห้งก็
อืม
เมื่อกี้ออกเจ็บท้องเลยถึงพริกเลย กำลังแห้งแล้ว
ปิด
แล้วตัวได้มันสุด
เลยมึงก็หาโดนใหม่ๆเอาไปวิ่งไหม
เอาเก่งปะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่นะมันไทยอยู่ เด็กวิ่งไม่ได้ไปป่ะเนี่ย
ยักษ์ละ
เดี๋ยว
บอยอีกนึง
อย่าง
ไปไหน
คุณดิ
แห้งแล้วตัวนี้
หมายถึงอย่าง
เด็กวิ่งอันนึง
ต้องกรอบๆจังสิแซ่บ คนลิ้มเลยอ่ะ มันไม่เคยผ่าอยู่
ยัง
ลิ้มอี
วันนี้ไหนที่ใหม่แล้ว
ลืม
ส่วนแตกแปะแปะ
ตายหมดซอแล้วเนี่ย ก็จะควรค้างพ่อ
มันถูกแป้ง
เดี๋ยวเอามากินรสดิ หวานมาค่ะ สดเนาะ
เตือนมายา
กวางตุ้ง
เตือนมายามันหนึ่ง
พอแล้วพอแล้ว โอ้โอ้เอาเอาเอา
เหมือนทีมงานมีงูเกิดกินออก
ใช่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 
เอาเทค่ะเทเลย
เราจะ
ลงเลยค่ะ
ใหม่ปะเนี่ย มันจะบ่แซ่บเด้มันจะบ่เปียกบ่เจ๊เลยนี่
บ่บ่บ่เบียดหรอกนี่เบียดใส่
เขาก็บ่เอานี่ใช่นี่วะ
บ่บ่ให้รถ อย่างเงี้ยค่าบัตรตา
ใคร
โอ้ยใหม่แม่
ไม่ตัวเอาจนใหม่เนาะ
ว่ากินแซ่บอะไร
เดี๋ยวไปตกขวดมะขามด้วยนี่เด้อ
มานั่งนี่ลงมา
สลัดเรียกไก่กับตะเจี๊ยบล่ะ เรียกไก่กับตะเจี๊ยบมากินด้วย หอนหอน
กินปลาแม่ปลา
มายังมาเรียก
ว้าว
อุทานที่ไหนนะ
ไหนลูก
จะมากินข้าว
เอามาของตะเจี๊ยบ
เอาพี่เจี๊ยบ ปิ้งปลาอะไรเนี่ย
เอานี่มา
ขอบคุณอยู่ตะเกียบ
เรียกค่ะ
เจี๊ยบนั่งทางนี้ก็ได้
จะยืน
ลูกหน้า
เพราะว่ามันจะได้กินเงิน
กับแกบ้อง
ชิมไหม เรื่องข้าวเผื่ออะไรนะนี่แบบเยอะๆเลยวันนี้
จุกข้าวไส้นั่นนะ
ปิ้ง ต้มปลาไป
แม่นางงามค่ะแม่นางงาม
ภาษาไทย
แป๊บนึงลูก
เขาเรียกอะไร ภาษาไทยเขาเรียกอะไรแม่นางงาม
ลูกแมงปอ
โอ้ ผมคนละอย่างกันพี่
สดิ้งก็คือสดิ้งเลยพี่เจี๊ยบ
เขาเรียกภาษาไทย
ลูกแมงปอเนาะ
โอ้
มันบ่มีสื่อสัตว์บ่
บ่มี แม่นางงามเออแม่นางงามฮะ
ไม่งั้นเหมือน
โอ้ไอ้ภาษาไทยแม่นางงาม ครับกว่า
ขวไปตำแก้วก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เงินเรียกว่าหัวจำใจแต่จำ
ไม่ ไม่
แล้วแกได้บอกก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว กินอะไร กินอะไร
ขนม
รายการด้วยไง
เอาหาตัวมันตัวได้ไหม
จะบอกไงกัน
พอดีพอดี
น้ำเน่าเหรอ
ไม่
ไม่
ไม่น้ำเราหรอก
ไม่หรอกพอดี
เอา ไม่กินหรอกค่ะ
ยังไม่เคยกิน ไม่เห็นแบบ
ก็พี่ควงหนากล้องแล้วลืมกิน
เหรอ มันขึ้นนะเช้าหาปลาแดกกันขึ้น เขา
อะไรเนาะ
แดกต้นเดี๋ยว
ก็เห็น
เห็น นี่กินขึ้น
น้ำนาที
เดินเข้ามาติ๊บเนาะ
เดี๋ยวแมลงเข้าไป
มา พ่อ นอนหน้าทีวีเลย นอนหน้าทีวี
ไม่เอา
ใครจะนอนก็นอนเลยพี่เก็บหลายอัน
มันเข้มหมดเดี๋ยวนี้ฮะ มันเข้มมันต่ำแก้วมือ
มันจะขวางหน้าบ้านนะ
ขวางหน้าบ้าน
ไม่นอน
แต่
ไม่นอนที่เดิม
ขายอะไร
เข้มไม่ดีไหม
โมมี
เข้มเนื้อเมียเข้ม
นี่
เข้มเกลือ
พี่บอกว่ากลัวสักคนเนี่ยเอารสดีด้วยสิเนี่ยมันเนี่ยพี่แซ่บเลย
เราบริเวณนะ
เฮ้ยเข้มไปเป็นยัง
เอาไปจำแก้วพอดีเนาะลองใส่กันลองใส่เกลือ ใส่ผงโซเกาพริกด้วย
ผมแก้วเลย
ตรงกลางอ่ะ
โอเคโอเค ข้าว
ขาดทุนมาหาที่ดี มันย่องแคบ
ลวกแซ่บเนาะ
ได้ผักเนี่ยนี่ ไม่อ่านกันเท่า
นี่
ได้ผัก
ไม่ไก่
เรื่องบด เห็น มันมาตกล็อกเนาะ
มาตกออกแล้วตามนี้ค่ะ
น่า
เอาอีกนะ ฮะ
น่า
พายุออกอะห่อนอะไรแบบ
ห่อนครับ ว่า
เนี่ย
ว่าแต่ว่าว่าย่องว่า เห็นแกบเป็นเครื่องนี้เขา เพราะว่าเขาไปซื้อว่าเขาไปกินเขาอันนะ
เขาได้ยินกัน
ไปจัดงาน
มันผ่าอ่างเลย ก็คำที่หาหรอ
เพราะอะไร ก็
อืม
ตั้งใจเอาเนี่ย ไป